สิพาไปเบิ่งป่าผักกาดเนาะ นี่อันนี้ต้นมะคุงเนาะบักใหญ่พี่น้อง นี่บ่แม่นธรรมดาความอุดมสมบูรณ์ของป่าผักกาด ใบมะคุงนี่ใบเดียวนี่สามารถปก สามสี่ หลังคาเรือนเลยบ่แม่นธรรมดา ความใหญ่ความอุดมสมบูรณ์บ่เคยมีเลยอยู่บ่อนอื่น มีแต่อยู่ทางอ่าอัตตปือเนาะแม่นแม่นใบเดียวอ่าต้นเดียวนี่ล่ะเนาะ แล้วก็สิพาไปเบิ่งป่าผักกาดอีก ความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความละเอียดเนาะมันจะเป็นจั่งใดเนาะส่วนอันนั้นผักกาดนี้แม่นบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ใบใหญ่ขนาดสิกินใบเดียวนี่เอิ้นทั้งหมู่บ้านเลย ไปตัดคันผู้เดียวนี่บ่รอด จักสิแบกจักจั่งใดเนาะเอิ้นทั้งหมู่บ้านเลยมา ใบใหญ่ขนาดโอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่อยู่ในหันความมันแป้นเนาะมันบ่มีหยังมดสิตอมตัวเดียวก็บ่มีเนาะ